สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มงัวขุนนะครับเป็นฟาร์มวิสาหกิจชุมชนนะครับของ บ้านห้วยแดงนะครับตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพิ่นเป็นหยังจังมาร่วมตัวกันเฮ็ดวิสาหกิจชุมชนงัวขุนนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ เริ่มต้นเท้าความเนาะ ว่ากลุ่มนี้มันจัดตั้งขึ้นมาได้โดยจั่งใดจั่งซี้เนาะ
ศึกษามาได้ยังไงทั้งที่เงินเราก็ไม่มีนะ ก็เริ่มต้นจาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับให้พ่อแม่ทางบ้านรู้จักเบิ่งนี่
ครับผมอำนาจดาดสันเทียครับซึ่งเป็นรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โควัวขุนห้วยแดงนะครับเป็นรองประธานของท่านประธานเสงนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ได้ ก็คือขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งนะครับก็คือจริงๆกลุ่มสมาชิกเราเนี่ยปกติสมาชิกของเราเนี่ย10ราย ซึ่งทุกคนเลี้ยงวัวอยู่แล้วบางคนมี8ตัว10ตัวบางคนมี15ตัวบางคนมี4ตัวตอนนี้เราก็เลยมาคุยกันว่าทำยังไงเราจะขายวัวได้มีราคาขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ให้สมาชิกเนี่ยรู้จักวิธีการดูแลวัวรักษาวัวให้มันมีราคาแล้วก็มีประสิทธิภาพก็เลยมาจัดตั้งกลุ่มกันโดยสมาชิกเนี่ยมา จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะแล้วก็มาออมหุ้นกันทุกเดือน
ครับ
ตอนนี้พอดีมันมีโครงการของทางธกส.ดอนจิกท่านมาแนะนำว่ามันมีโครงการให้ปล่อยสินเชื่อให้กู้โครงการกู้เนื้อสร้างชาติเราก็เลยทำกลุ่มแล้วก็รองรับกันส่วนหนึ่งก็คือข้อกลางตรงเนี้ยเราก็ไม่มีทุน
ครับ ครับ
เราก็เลยว่าเอาสมาชิกเราเนี่ยมาช่วยกันทำเดิมทีตรงนี้มันเป็นเล้าไก่แล้วก็เป็นที่หมักปุ๋ยอินทรีย์เราก็เลยมารื้อเล้าไก่ออกนะครับเรารื้อที่หมักปุ๋ยออกไปทำที่ใหม่แล้วก็มาช่วยกันสร้างครับเนี่ยประมาณน่าจะเดือนนอทานนอทำก็จะแล้วเสร็จเนี่ยคือทำช่วยคือตรงนี้ไม่มีการจ้าง
อืม
สมาชิกมาช่วยกันทำเองหมดเลยใครมีข้าวก็ห่อมากินด้วยกันเพราะมันเป็นตัวนี้เป็นข้อกลางซึ่งสมาชิกคนเราก็จะมีแผนการทำงานว่าเดือนนี้วันนี้ใครทำอะไรยังไงยังไงเราก็จะมีบัญชีไว้นะครับซึ่งคาดว่าเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมีวัวส่วนหนึ่งเข้ามานะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้สมาชิกก็มีวัวอยู่แล้วในแต่ละคอกของใครของมัน
ครับ ครับ
บางคนก็5ตัว10ตัวนะครับแล้วคราวนี้อนาคตตรงนี้เราก็จะเป็นโรงอาหารที่สมาชิกได้ประชุมกันแล้วจะทำเป็นโรงอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นกากมันที่หมักอาหารนะครับแล้วก็จะมีกล้องวงจรมีอะไรติดนะครับเพื่อความให้มันเป็นข้อมาตรฐานนะครับแล้วก็จะมีข้อดีคือตอนนี้ปศุสัตว์ท่านจะมาอบรมให้กับพวกเรานะครับตอนเมื่อเดือนก่อนนั้นก็จะมีปศุสัตว์อำนาจเจริญมาสอนสมาชิกวิธีการทำอาหาร
อืม ครับ
การทำอาหารข้นการหมักหญ้าคราวนี้สมาชิกเริ่มทำอาหารเป็นต้นทุนเราก็เริ่มมากขึ้นตอนนี้เราเริ่มพูดง่ายๆคือเรากำลังเริ่มแต่ว่าทิศทางก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณหน่วยงานหลายๆหน่วยงานแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางเราจะมีเข้ากับสหกรณ์แม็กดิฟด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสพาสมาชิกเนี่ยไปเปิดหูเปิดตาดูฟาร์มต่างๆ
ครับ
เพื่อให้สมาชิกเกิดความกระตุ้น และเกิดความอยากทำอยากสำเร็จคือเขานะครับอันนี้ต้องขอบคุณเนี่ยครับท่านประธานผู้ที่เสียสละทุ่มเทมาตลอดท่านเสงขมาวิจิตรนะครับส่วนผมนี่เป็นรองประธานนะครับ
ครับเป็นแรงผลักดันเนาะ ครับ ครับ
เป็นผู้ที่ช่วยเต็มที่นะครับ
ครับเอาบัดนี้กลุ่มเรามีแนวทางจั่งใดครับแนวทางการมาจัดตั้งกลุ่มนี่ครับ
ก็แนวทางก็คือจากที่สมาชิกได้คุยกันก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเราอยากจะสร้างวัวเป็นวัวต้นน้ำกับกลางน้ำเพราะว่าไอ้ตัวอื่นเราคงยังทำไม่ถึงประสบการณ์เรายังไม่พอเราจะเริ่มต้นเรียนรู้จากขุนวัวเล็กก็ไปก่อนเพื่อเราจะศึกษาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับแต่อนาคตเราก็จะเป็นสร้างวัวขุนที่ให้มาได้มาตรฐานนะครับก็กำลังเริ่มนะครับก็เราก็เลยจะได้ทำลองผิดลองถูกแล้วก็ประสบการณ์เพิ่มเติมขึ้นแต่อนาคตในกลุ่มแผนเราคือจะพยายามทำวัวขุนให้ได้
ครับ อืม
นะครับทำวัวขุนให้ได้นะครับในกลุ่มเราที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็จะมีแผนมีตาราง
ครับ
ทำเป็นวัวขุนนั่นแหละครับอนาคตนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นวัวกลางน้ำกับต้นน้ำหลักๆนะครับ
อืม ครับ บัดนี้เรื่องการตลาดกลุ่มวางไว้แบบใดครับ
การตลาดตอนนี้กลุ่มจะวางไว้2ส่วนนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือ ส่วนหนึ่งเราได้ทำ MOU กับทางศรีภักดีฟาร์มซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ที่จะรับงัวมาแต่ถ้าบางอาจจะได้ส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือทางลูกของท่านประธานเนี่ยท่านก็จะไปประสานทางแม็กดิฟเพราะว่าอนาคตคือเราจะทำงัวให้ได้มาตรฐานแล้วตลาดเราจะจับอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปยังไงแต่ตอนนี้คือเราให้สมาชิกเราเก่งการเลี้ยงวัวและให้วัวได้มาตรฐานแต่หลักๆคือตอนแรกเราจะสร้างเป็นวัวขุนครับส่วนหนึ่งที่เราได้ไปศึกษาดูแต่ละฟาร์ม พูดง่ายๆคืออย่างประธานนั่นก็ได้ว่าท่านอยากจะไป เลี้ยงส่งนะครับเราจะทำหน้าที่เลี้ยงส่งส่วนตลาดจะมีน้องเข้ามาช่วยอีกทีหนึ่งว่าเราจะประสานยังไงคือลูกท่านประธาน
อ๋อ ครับ
ท่านจะเป็นผู้ประสานท่านจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญพวกผมก็จะดูแลเรื่องฟาร์มให้มาได้มาตรฐานส่วนตลาดก็จะมีลูกของท่านประธานท่านก็จะประสานอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปในทิศทางไหนอะไรยังไงนะครับเราพูดง่ายๆตอนนี้เราเริ่มต้นได้ประมาณ
อืม
70%
70% เนาะ
ครับ 70% นะครับซึ่งแต่ว่าโดยปกติสมาชิกเราจะมีแต่บาร์มันส่วนใหญ่แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นชาโรเล่เป็นวากิว
ครับ
ในกลุ่มสมาชิกเรานะครับ
อืมคือว่าเราก็มีโครงการสิให้กลุ่มผลิต
ครับ ครับ
งัวต้นน้ำเนาะมาส่ง
ครับต้นน้ำ ครับ
มาส่งกลุ่มของเรานะครับเพื่อสิประหยัดต้นทุนตรงนี้ไป
ครับผสมกลุ่มเป็น ครับจากต้นทุนเป็นกลางน้ำในกลุ่มเรา
ครับ
นะครับ
ครับท่านรองคือข้อดีของการจัดตั้งกลุ่มนี่มันดีแบบใดครับ
ข้อดีของการที่เราได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวัวขุนนะครับก็คือข้อดีคือหนึ่งเกษตรกรของเราที่ปกติเลี้ยงวัวเป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับหลังจากเสร็จฤดูนาคราวนี้เราจะมีข้อดีคือเกษตรกรสามารถเพิ่มรายได้จากการเลี้ยงวัวที่เราเลี้ยงอยู่แล้วจะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นที่มากกว่าเดิมและเกษตรกรเนี่ยก็คือจะมีความมั่นใจว่าเราจะไม่ถูกการเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางหรือภาษาอีสานเรียกว่านายฮ้อยนะครับ
ครับ ครับ
เกษตรกรจะได้ราคาที่แบบพอใจพึงพอใจ นะครับเราสามารถที่จะเลี้ยงวัวที่ได้มาตรฐานและเรามารวมกลุ่มกันนะครับเราก็สามารถที่จะต่อรองกับพ่อค้าคนกลางหรือฟาร์มต่างๆได้
ครับ
เพราะว่าเราได้สมาชิกเราเลี้ยงวัวที่ได้มาตรฐานโดยมีปศุสัตว์มาดูแลโดยเราอบรมวัวเราก็จะได้มาตรฐานเราก็จะสามารถต่อรองราคาได้เกษตรกรจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นรายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดีของการรวมกลุ่มเรานะครับแต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเกษตรกรจะได้
อ๋อ ครับ
ลดต้นทุนคือเราสามารถที่เรารวมกลุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะไปซื้อวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นกากมันซื้ออะไรก็ตามเราสามารถที่จะซื้อจำนวนมากเราก็ได้ราคาที่ถูกลงอันนี้คือข้อดีส่วนหนึ่ง ที่เราจะได้
อืม ครับ
นะครับถ้าเราไปซื้อรายเดียวเราจะซื้อแพงแต่เรามาซื้อในนามกลุ่มจำนวนเยอะเราก็ได้ส่วนลดเราก็ลดต้นทุนเลยไปเพิ่มขึ้นอันนี้คือข้อหนึ่งลดนะครับลดต้นทุนนั่นแหละคือกำไรที่เกษตรกรได้เห็นเลยครับนั่นคือสิ่งได้นะครับต้นทุนคือกำไร
อ๋อ ครับ
ลดต้นทุนคือกำไรเห็นส่วนหนึ่งครับ
ครับคือการลดต้นทุนนะครับก็เป็นการเพิ่มกำไรให้เจ้าของ
ครับเพิ่มกำไรครับ
นะครับ เอาบัดนี้กลุ่มเฮานี่มีการรับงัวเข้านี่ประมาณจักโตครับ
กลุ่มตอนนี้ก็คือบาง เดือนหน้านี้อาจจะมีวัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ลองดูว่าสถานที่เราจะรองรับได้ขนาดไหนแต่ว่าเราก็จะมีกลุ่มย่อยเรียกว่ากลุ่มเครือข่ายอันนี้คือครับกลุ่มเครือข่ายถ้าตรงนี้ไม่สามารถที่รับได้เราก็จะไปเครือข่ายนะครับกลุ่มสมาชิกกลุ่มละ5ตัว10ตัวเสริมเข้าไปนะครับแต่ท้ายที่สุดยังไงเราก็ต้องมารวมที่กลุ่มกลางก่อนที่เราจะส่งฟาร์มเพื่อมาดูแลให้มาได้มาตรฐานนะครับในเบื้องต้นตอนนี้ก่อนคร่าวๆนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ตอนนี้ของกลุ่มซึ่งตอนนี้เราก็ประชุมกันอยู่วันนี้ก็ประชุมอยู่
ครับเริ่มครับ
ก็ครับก็เฮาพาพี่น้องเกษตรเฮามาเบิ่งอีกในจุดหนึ่งคือในกลุ่มสมาชิกเครือข่ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็น คอกเครือข่ายของเพิ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มีงัวอยู่8โตวนะครับ8 โตว
ครับ
มื้อนี้อาจจะบ่เห็นงัวครับเพราะว่าเพิ่นเอาออกไปข้างนอกครับ ตอนนี้อยู่นอกทง
เพิ่นเกี่ยวเขา
อืม
เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือ การตั้งใจจริงของกลุ่มเฮานะสมาชิกของเฮา
ครับ
เพิ่นมีพื้นฐานเลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
งัวของเพิ่นก็ถือว่าเป็นงัวต้นน้ำนะครับ ตอนอยู่นี่เป็นงัวต้นน้ำเพื่อเฮาสิได้คลอดเอาลูกออกมาออกคลอดลูกมาเฮาสิเอาลูกมันขุนต่อไป เพื่อเฮาสิได้ลดต้นทุนบ่ ได้ไปซื้องัวจากที่อื่นนะครับเฮาก็เอาในกลุ่มของเฮานะครับ
อืม
เราก็มั่นใจด้วย
นี่นะครับเป็นคอกเครือข่ายเพิ่นนะครับแต่ว่าคอกนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะครับ
ว่า มาจากกลุ่มเรา
มีการใส่สันไทยนะครับมีเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็ เสาปูนนะครับมีการ จัดแบ่งล็อกอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่รองรับงัวเนาะ
ตัวนี้ก็อาหารที่มาก็ส่วนหนึ่งเหมือนกันครับทำเสริม
อ๋อ คอกนี้เพิ่นก็ใช้ที่มาคือกัน
ครับ
ครับสมาชิกกลุ่มทำประกันที่มาเหมือนกัน
สมาชิก
ครับแล้วก็กากมัน
ที่กลุ่มเฮาให้ใส่ กากมันกับอาหารทีมอาคือกันครับ
ทำที่มา เ
เป็นยามา
อ๋อ
ราไปทำที่กลุ่มแล้วเราก็เอากลับมาที่นี่นะครับทำอยู่
ครับ
อ๋อ
ที่กลุ่มเรานั่นแหละ
ครับ
เราก็กลับมาที่นี่
มีการ ทำที่กลุ่มแล้วก็เก็บเอามาใส่อยู่บ้าน
ครับผมครับ
ครับ
นะครับรวบรวมกันซื้อประหยัดต้นทุน
ใช่ใช่ครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็มาแชร์กันนะครับ
ลงขันกันครับลงขันกัน
ลงขันกัน
ครับก็อยู่ในของเพิ่นก็จะมีอันบ่อหมักอีกครับมีบ่อหมักอีกครับ
บ่อหมัก
อ๋อ
บ่อหมัก
ครับ
คือ
กากมันหมักยืดนี่แหละครับก็ตรงนั้นแบบ
ครับท่านรองนี่ที่ว่าเป็นสีดำนี่มันเกิดจากหยังครับ
ตัวนี้
อากาศบ่มิดชิด
การหมักนะครับการหมักอาจจะได้ประสิทธิภาพไม่เหมือนที่เราหมักที่กลุ่มเพราะว่าสมาชิกเอาวัตถุดิบมาส่วนหนึ่งมาหมักที่นี่หนึ่งคือ
อ๋อ
อากาศอุณหภูมิอาจจะไม่ได้นะครับแต่แล้วกลิ่นจะมีมากกว่าตัวนั้นอยู่นิดนึงแต่ว่าที่กลุ่มจะหอมจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับก็คือสมาชิกท่านเอามาหมักเองส่วนหนึ่งก็มี
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าถ้าที่เป็นทีมอาเราจะทำที่นู่นแล้วก็เอามาเลยนะส่วนนี้คือการหมักที่อาจจะอุณหภูมิไม่ได้แล้วก็วัตถุดิบหรืออาจจะไม่เพียงพอ
อ๋อ
นะครับในส่วนผสมต่างๆนะครับมีส่วนเช่นนะครับอาจจะเป็นกากน้ำตาลไม่เพียงพอกากมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยอาจจะกากน้ำตาลไม่เพียงพอแบบเนี้ยมันอาจจะมีส่วนในการที่จุลินทรีย์หรือว่าเชื้อมันเดินไม่ดีมันก็ส่งผลลักษณะแบบนี้ได้จะต่างจากที่เราหมักที่กลุ่มเมื่อกี้
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
คือวิธีการบางทีสมาชิกท่านเอามาทำเองส่วนหนึ่งก็มีตัวเนี้ย นะครับอันนี้คือท่านมาทำเองเลยในส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราหมักอยู่ที่นู่นส่วนหนึ่งเรามาเนี่ยมันจะได้อุณหภูมิดีแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่ากลิ่นมันก็จะไม่ดีแบบที่เราทำ
ครับ อ๋อ
แต่มีวิธีการแก้อยู่นะจะบอกสมาชิกว่าแก้อะไรยังไงอะนะมีวิธีการนะครับขั้นตอนก็จะ
อ๋อครับ ครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมันจะมี
ครับครับครับ
สีดำนะครับจริงๆแล้วมันต้องเป็นสีโอสีเหลืองๆเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับมันก็จะมีเชื้อเดินมีอะไรเดินแล้วกลิ่นก็จะหอม
อ๋อมี กลิ่นก็จะหอมนะครับแต่ว่าอยู่นี่เนี่ยพอมาเปิดเบิ่งนะครับ
ครับ ครับ
มันจะเป็นออกสีดำนะครับออกเป็นสีเทานะครับ
นี่คืออีกหนึ่ง ครับนี่คืออีกหนึ่งองค์ความรู้ที่เกษตรกรอาจจะลองผิดลองถูกทำแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการแก้ได้
อ๋อ ครับ บัดนี้ วิธีแก้แบบไหนครับท่านรอง
วิธีการแก้ก็คือเดี๋ยวอย่างเงี้ยถ้าเกิดวัวไม่กินเราก็จะเอาน้ำกากน้ำตาลเนี่ยมาเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะเอาไอ้พวกเขาเรียกว่านมแมวมาแต่งกลิ่นให้มันหอมน่ากินขึ้นเอาโดยมีกากน้ำตาลมาแล้วก็ให้มันมีเชื้อดีขึ้นให้วัวกินแล้วก็ถ้าจะให้มันกินง่ายเราก็จะเป็นที่อาหาร
อืม
MR ส่วน TMR ส่วนหนึ่งมาผสมให้เขาค่อยๆลองกินดูก่อน
อืม
และพอเขาลองกินดูเขาก็จะกินได้แต่ถามว่าเสียเลยไหมก็มันก็ไม่ถือว่าเสียเลยแต่ว่าประสิทธิภาพมันก็ไม่เต็มที่เดี๋ยวจะมาให้สมาชิกได้วิธีการแก้
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเครือข่ายที่ท่านเอามาทำเองส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับครับ ครับก็
ท่านรองเพิ่นว่าคันผู้ใดประสบปัญหาแบบนี้
ครับ
นะครับให้เอากากน้ำตาลมาเพิ่มนะครับแล้วก็
ได้ ครับกากน้ำตาลมาเพิ่มแล้วก็เป็นพวกนมแมวก็ได้แต่งกลิ่น
แต่งกินนะครับด้วยนมแมวนะครับให้มันมีรสชาติให้มันมีกลิ่นหอม
ครับ ให้มันหอมน่ากินขึ้นครับ
ครับให้มันมีกลิ่นหอมกว่าเก่านะครับ
แต่ถามว่าเสียไหมมันก็ไม่ถือว่าจะเชิงเสียก็สามารถจะกินได้
อ๋อ แต่ว่าเรื่องคุณภาพเลยครับคุณภาพประสิทธิภาพสารอาหารยังอยู่บ่แบบเป็นแบบนี้
ครับ ถ้า มันอยู่มันก็คงไม่เต็มที่แต่ถ้าเราเสริมอาหารทีมอามันก็จะเพิ่มเข้าไปอีกตัว
อ๋อให้เฮามาเสริม
ครับ
TMR เข้าไปอย่างเช่น
ใช่เสริมทีมอาขึ้นไปครับ
อ่า อาหารข้นหรือว่าหญ้าหมักหญ้าหยังเข้าไปอีกนะครับ
ครับ ครับถูกต้องครับ มันก็ตัวนี้มันก็จะเพิ่มโปรตีนเข้าไปเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรามีเกลือแร่
อืม
mix ประมาณแบบนี้เราก็เอามาใส่สักช้อนชาหนึ่งไอ้ช้อนโต๊ะหนึ่ง
ครับ
เขาก็จะเพิ่มเขาเองอัตโนมัติขึ้นมาครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าส่วนที่มันหายไปเราก็เอาส่วนอื่นมาเสริมมันก็จะเพิ่มโปรตีนเกลือแร่ต่างๆไปแล้วก็กลิ่นมันก็จะง่ายกินง่ายขึ้นเหมือนกับข้าวบูดถามว่าเสียไหมก็ไม่ถือว่าเสียนะครับแต่ว่านี่คือเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่สมาชิกท่านได้มาทำนะครับแต่ว่า
อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ไปเราก็จะได้แก้ไขปรับปรุง
ครับ ถือว่าเป็นเขต
ครับ
ให้ความรู้นะครับเนาะ
ครับเข็นข้ามลงไปแต่ว่าแก้ไขได้ครับไม่ยากครับ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้แก้ไขได้นะครับก็
ครับ ครับแก้ไขได้ไม่เป็นไรครับ
โดยการ
แต่ก็ไม่เป็นเยอะเป็นแค่บางส่วนเห็นไหมครับเนี่ยคือความทั่วถึงของการที่เรา
ครับ อ๋อ
ใส่หัวเชื้อเข้าไปไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นแป้งประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับ
แป้งหมัก
หรือว่าตัวนี้มันจะลามไปเรื่อยๆบ่เชื้อรามันจะลามไปเรื่อยๆบ่
ถ้า คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้แกเอาส่วนนี้ออกก่อน
อ๋อครับ
เอาส่วนนี้ออกก่อนแยกส่วนนี้ออกมา
แยกออกมาปรุงใหม่บอกง่ายๆซะ
ครับถูกต้องครับส่วนนั้นเราก็เพิ่มไปแล้วก็ปิดไว้อากาศให้มันได้มันก็จะหายไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ อ๋อครับอัน
แก้ได้ครับเดี๋ยวเราเอาส่วนนี้ออกมาแล้วก็มาทำใหม่ส่วนนั้นเราก็แยกไว้ต่างหาก
ท่านรองพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะ สงสัยเฮาไปสั่งกากมันอันนี้มาจากไสครับ
อ๋อกากมันนี่คือตอนนี้เราไปติดต่อไปตอนถ้าอย่างที่โรงแป้งโรงเหล้าเนี่ยเราต้องไปจองคิวนะครับแล้วก็มาจากเขื่องในด้วยก็มีมาจากหลายที่คือตอนนี้เราพยายามประสานในแต่ละโรงงานถ้าบางทีเราต้องไปจองคิวบางมันจะมีบางช่วงนี่กับตันละ600
อืม
700 800แล้วแต่ช่วงคือเราจะประสาน ให้น้องเขาเนี่ยประสานให้อีกทีหนึ่งว่าตอนนี้เราไปจองคิวไว้ว่าเราจะได้ช่วงไหนเดือนไหนคือเราไม่ได้เอาจุดเดียว
ครับ
คือเราหามาจากหลายที่เพราะว่ามันต้องใช้จำนวนเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากทางเขื่องในก็มี
อืม อืม ครับ
นะครับจากเขื่องในก็มีแล้วก็ที่พี่บุญก็มีส่วนหนึ่งพี่บุญที่ค่อนข้างจะขาด นะครับจะมีน้องของลูกพ่อลูกประธานท่านจะเป็นผู้ประสานมา
ครับ
แล้วก็สมาชิกก็ลงขันกันเอา
อ๋อให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตว่าต้องเป็นโรงมันเนาะโรงแป้งนะครับหรือว่าโรงเหล้านะครับ
ครับ ครับ ครับลงมันลงแป้งแล้วก็ต้องไปจองคิวครับ
ให้ไปติดต่อ โรงงานพวกนั้นนะครับเพราะว่าเพิ่นจะมี
ครับ
กากแป้งกากมันนี่ขายนะครับ
เราต้องไปติดต่อเขาล่วงหน้า
ครับต้องไปติดต่อเขาล่วงหน้านะ
ราคาก็ไม่แพงครับราคาไม่แพงแล้วแต่ช่วง
ครับ แล้วแต่ช่วงนะ
ครับ
ประเด็นสำคัญคือว่าเราต้องไปเข้าคิวท่า
ถูกต้องต้องไปประสานหาเขาครับครับครับเพราะว่าเขามีคนไปทำเห็ดด้วยไงมันก็เลยขาดกันแล้วก็ตอนนี้คนมาเลี้ยงวัวเยอะ
ครับ อืม ครับ
คนสนใจกากมันเยอะก็เลยราคาก็จะขาดนิดหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยตักให้ฟรีแล้วแต่ใครจะไปเอาเสียแต่ค่าตัก
แล้วก็ ครับ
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 อยากให้ท่านรองฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นอยากเฮ็ดงัวขุนเนี่ยครับ
อยากให้เกษตรกรนะครับผม ให้ท่านคิดเลยว่าท่านอย่าไปรอให้มันพร้อมเพราะผมเมื่อก่อนก็ไม่พร้อมต่างคนก็มันไม่พร้อมนะครับบางคนคิดว่าวัวขุนต้องมีทุนต้องเลี้ยงอาหารเยอะนั่นคือความคิดเราไม่เข้าใจเมื่อก่อนเรารู้แต่เราไม่เข้าใจแต่พอเรามาศึกษาว่าเปิดโอกาสกว้างเราไปดูหลายๆที่เขาประสบความสำเร็จและเราจะเกิดความอยากว่าเขาทำไม่ยากและที่สำคัญคืออยากให้เราเนี่ยเปิดใจก่อนนะครับช่วงแรกเราอย่าเพิ่งได้การเลี้ยงวัวช่วงแรกเราต้องเลี้ยงเขาแต่อีกไม่นานเขาก็จะเลี้ยงเรานะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเราต้องมีเงินก้อนเราเริ่มต้นเลยครับใจเราต้องรัก ถ้าใจเราไม่รักเราก็เลี้ยงวัวไม่ได้ แต่ยังไงเลี้ยงวัวผมว่าไม่มีขาดทุน
ครับ
เรามีความสุขนะครับ แค่เราขายขี้มันเนี่ยเราก็ได้เยอะแล้วนะครับ
อืม
เราก็ได้ไม่มีขาดทุนครับ ขอให้เราเปิดใจ ถ้าใจเรารักเลี้ยงวัว เรารักเขาเขาก็จะรักเรานะครับ ไม่ยากครับไม่จำเป็นเราต้องมีทุนเยอะแต่ขอให้เราเปิดใจเข้ามาศึกษาแล้วก็ลองหาวิธีในการปรึกษาผู้รู้ดูแล้วมันก็จะไม่ยาก เราจะเห็นทางสว่างไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่คิดพวกผมเมื่อก่อนก็คิดว่าเลี้ยงวัวมันยากต้องมีทุนมีอะไร พอเราไปศึกษาแล้วมารวมกลุ่มคุย มาแลกเปลี่ยนกันประสบการณ์กันคนนี้เก่งด้านนี้ คนนี้เก่งด้านนี้สุดท้ายเรามาจูนกัน แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง ขอให้เราเปิดใจครับเกษตรกรและขอให้มีความรัก
ครับ
ครับ ขอให้มีความรักกับอาชีพเลี้ยงวัวครับ
ครับ มื้อนี้ ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านรองนะครับมาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องในการ
ครับ
จัดตั้งกลุ่มนะครับในการเลี้ยงวัวเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มวัวขุนบ้าน
มันห้วยแดงครับ
บ้านห้วยแดง
ตำบลดอนจิกครับ
ตำบลดอนจิกครับอำเภอพิบูลมังสาหาร
ครับ สำคัญอย่างหนึ่งคือฝากครับขอให้ใจและก็ความสามัคคี
ครับ
นะครับเรากลุ่มนั้นก็จะประสบความสำเร็จครับ
ครับ
ตัวนี้คือสิ่งสำคัญเลยครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จากที่เราได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นมาข้อดีของการร่วมกลุ่มนะครับก็คือ เป็นการต่อรองการซื้อการขายได้นะครับแล้วก็มีการระดมความคิดนะครับเฮ็ดให้เรา ประสบปัญหาหยังก็มีคนช่วยแก้ช่วยหยังนะครับนี่ก็คือข้อดีนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับมาศึกษาดูงานกับเพิ่นได้นะครับเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเป็นระบบระเบียบทีเดียวนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ